เป็นของพลเรือเอกชนินทร์ ชุณหรัชพันธ์ พลเรือตรีด็อกเตอร์ประวิตร พิพิธโกศลวงศ์ ท่านกิตติคุณบุตรคุณ และนางเตือนใจบุตรคุณ พร้อมด้วยญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งชุมชนบ้านท่าศาลา บ้านแก่งมวก บ้านนาน้อย บ้านสำราญ และในตำบลศาลาทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้น ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาได้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระอาจารย์สุเทพ ธรรมทัตโต เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินนัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร โปรดทักท้วงขึ้นในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
ทีนี้ญาติโยมก็เตรียมที่กรวดน้ำ แล้วพระคุณเจ้าจะให้พร ให้พรเสร็จแล้ว เพื่อเตรียมที่จะสวดผ้าต่อไป ยกประเคน ยกประเคน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ ukkaṇaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Dhammadhattassa dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ esāyati. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ ukkaṇaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Dhammadhattassa deti, kaṭhinaṃ attharituṃ yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadusssassa āyasmato Dhammadhattassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato Dhammadhattassa kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
สาธุ อัจตังพันเตสังฆัสสะกทินังธัมมิโกกทินาทาโรอนุโมทามะ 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 สาธุ อิติตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา โยปิปัญจลากาเรนะทินังอธิเยสุปุถุ ภูเตสุตาปิตุวิปัสสนานัตาสวิปุทโหติทักขินาเยตัสสะอนุโมทันติ วัจจังกโรติวะ ปินาโอนาเตปิปัญญาสภาคิโนตัสสมาคเตอัปปติวานะ ยะตตินังมหาพรังปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินันติ มังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
เหลืออีกใบหนึ่ง เอาเองแล้วกันนะใบนี้